นะครับสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ มาวันนี้ฮะเราจะมาเปิดกล่องสุ่มอีเวนต์แปดแปดแปดนั่นเองนะครับผมรู้ว่าเป็นอีเวนต์ที่ login จนถึงวันที่แปดนะครับผมที่จะมีขึ้นตรงนี้นะผมคือวันที่แปดเรารับได้นะครับผมผมก็รับไปเรียบร้อยแล้วเป็น orb ทั้งหมดห้าลูกนั่นเองนะฮะก็มันมีให้เลือกเป็น skin แล้วก็หรือว่า orb ห้าอันหรือว่าต่างๆนานาอีกมากมายเดี๋ยวผมก็อยู่ที่ว่าใครจะเอาอะไรเนาะนะครับผมก็อย่าลืมนะฮะฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจไปนะครับหนึ่งไลค์หนึ่ง follow หนึ่งกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไปนะครับผมเพิ่มกำลังใจให้ผมได้นะจ๊ะจะลงคลิปให้บ่อยขึ้นนะครับทุกคนฝากไว้ด้วยนะครับผมก็ใครที่ไปดูคลิปเก่าๆผมอย่าลืมไปดูด้วยแล้วกันนะผมฝากไว้ด้วยนะครับเรามาดูกันว่าเราจะเกลือหรือว่า จะร่ำจะรวยกันนะครับผมไปแล้วเกลือหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมมาลุ้นกันนะครับผมไปครับ เราเปิดทีเดียวห้าอันเลยนะเดี๋ยวผมเปิดทีเดียวห้าอันเลยนะครับผมไปทุกคนลุยครับ ไป มับเข้าให้โอ้โหมาถึงก็ได้กระเป๋า เท่จะจัดนะครับผมกระเป๋าที่มีโซ่คล้องได้เท่สุดไปเลยนะฮะเหมือนคล้ายๆของเวโก้เลยนะไปฮะอันที่สองเอาว่าเดวินมา เดวินมาผมมีแล้วอ่ะเนี้ย อันที่สามนะครับอีเวอร์ลิน เค ดี เอ โคตรเท่สุดๆไปเลย อันที่สี่ฮะลาคาร เอส เอส จี ลาคารว่ะ อันที่ห้าครับผมเมาไข่และอันที่หกครับเป็น จอวิงเกอร์ของรีเวน ซึ่ง ผมมีแล้วครับทุกคนผมมีแล้วอ่ะไปฮะแล้วเราก็ได้ถุงมาแล้วเอ้ยแสดงว่าผมไม่ไม่ไม่เกลือนะห้าอันได้ถุงหนึ่งอันนะครับผมผมว่ามันต้องมี gemstone สักหนึ่งเม็ดว่ะ เชื่อไหมต้องมี gemstone สักหนึ่งเม็ดว่ะผมว่าต้องมาแล้วว่ะไป โซลกะพาจาม่านะครับผม พาจาม่าโซลกะนะครับผมอันที่สองเฮเทคจันน่าอันที่สามเกลือปะเนี่ย อาร์ติกออฟของแกกัสนะครับผมของกากัสเฮ้ยถามว่าคุ้มไหม ก็ได้ก็ก็มีกับ skin แล้วเนี่ยอันนี้ทุกคนนะฮะ จันน่า แล้วก็เอา skin เกลือๆมารวมกันเดี๋ยวผมยังมี ไอ ดี หนึ่งนั้นครับผมทุกคนนะยังมีอีก ไอ ดี หนึ่งเดี๋ยวผมดูซิว่า ไอ ดี หลักกับ ไอ ดี รองอะไรจะเกลือกว่ากันเดี๋ยวผมไป มับเข้าให้ มับเข้าให้ ฟิตครับผมมาแต่ไกลมาแต่หัววันเลยนะฮะ เออมาแต่หัววันอันนี้มีหมดแล้วหล่อไม่หมดหล่อไม่หมด เอ้ยเกลือไหมเนี่ยเกลือไหมเนี่ยเกลือไหมเนี่ย เกลือไหมเนี่ยทุกคนผมไม่รู้แล้วเกลือหรือไม่เกลือผมไม่รู้ครับผมจะ เอาใหม่ เกลือจัดเลย แล้วผมไป ไปอีกหนึ่ง ไอ ดี ฮะ ไปครับ ต่อจากเมื่อกี้เลยนะฮะ ผมทำการแลกออฟห้าอันนั่นเองนะครับผม เพราะว่าชอบความเสี่ยงนะฮะ แล้วก็ชอบความเกลือเหมือนกัน เราเล่นไม่ชอบหรอกความเกลือเนี่ย ไม่มีใครชอบหรอกครับความเกลือนะครับใช่ไหมอือนะครับผม ใครชอบความเกลือก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับผมไปต่อกันอีกห้าอัน ผมจะเปิดรวดเดียวเลยนะ เอาให้มันเจ็บทีเดียว เจ็บและจำคือคน เจ็บแล้วทนคือตู่นะครับผมไปฮะ โอ้ Academy อาลีนะครับ โอ้โห เกฟคิมสันนะฮะ ขออภัยคิมซิตี้นะครับ ผมมี skin Sentinel แล้ว มาทำไมครับเกฟ อือหือเฮ้ย skin นี้เล่น สวย skin นี้สวย ผมชอบมากที่ที่ไลฟ์นะครับผม อา เจ โฟ ปูปาร์ตี้ skin ใหม่ซะด้วยอ่ะคุ้มใหม่ไม่รู้นะครับเนื้อเสียงเป็นไรครับเนี่ย ไป ดักสตาร์โมดิไคซื้อผมว่า skin หรือว่าไอดีนี้จะคุ้มนะ จาวานผมก็ไม่เล่น แต่ผมนั้นจะเอามาหลอกกันสามตัวได้อะไร โอ้ได้ฟิโอล่าผมอยากได้พอดีเลย เฮ้ยผมว่า อันนี้คือผมว่ามันคุ้มนะ มันคุ้มนะสำหรับผมอะมันคุ้มนะเนี่ยผมเพราะว่าผมอยากได้พอดีเลยสำหรับฟิโอล่านะครับทุกคนเดี๋ยวผมผมว่ามันก็โอเคนะถึงแม้ว่าจะไม่ได้ Legendary หรืออะไรก็ตามนะครับผมนั่นแหละเดี๋ยวผมก็ฝากติดตามมาด้วยนะครับ มีทั้งใน Twitch แล้วก็ใน Facebook ด้วยนะครับเป็นเพจเป็นเพจเป็นเพจเพจขออภัยครับผมเป็นเพจ Facebook นะครับผมแล้วก็ Twitch เอาไว้สำหรับ live stream สดนะครับผมไลฟ์สดนั่นเองนะแบบเราจะได้มานั่งพูดคุยกันนะครับผมฝากไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามมาด้วยนะครับบ๊ายบายครับ